เมื่อชีวิตที่พันผูกับต้นตระกูลไสยเวทเติบโตขึ้นมาโดยมีคำสาปติดตัวมายาจำต้องหาทางแก้เพื่อให้ตนรอดพ้นจากพิษภัยสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า impetigore บ้านเกิดปีศาจหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook Instagram และสำหรับพี่น้องชาว FB Movie ที่กำลังมองหาเกมมือถือเล่นเราขอแนะนำ Freelife Origin ไม่ต้องเติมเงินก็เล่นได้สมัครวันนี้รับไอเทมโค้ดสุดพิเศษไปเลย สู่โลกผจญภัยใน Ragnarok Origin เน้นความสนุกเพื่อเกมเมอร์ทุกสาย อัพตัวละครได้ไร้ขีดจำกัด Guild War และ PVP สุดมัน อัพ stat ได้หลากหลาย สายอาชีพไม่ซ้ำ สนุกเหมือน Ragnarok PC เปิดให้เล่นแล้ววันนี้ ว่ากันด้วยเรื่องของมายาที่ทำอาชีพเป็นพนักงานรับเงินจากช่องทางด่วนค่ำคืนนั้นเธอเข้ากะร่วมกับดีนี่เพื่อนสนิทของเธอที่ทำงานอยู่อีกตู้ระหว่างนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยกันว่าด้วยงานที่ไม่ยั่งยืนแถมเส้นทางนี้ผู้คนก็เริ่มใช้น้อยอาจจะถูกปิดตัวในเร็ววันมายาคิดว่าควรหางานใหม่เพราะว่างานนี้มันน่ากลัวเกินไปยิ่งกะกลางคืนก็ยิ่งหลอนโดยเฉพาะแต่ละวันจะมีลูกค้าคนเดิมขับรถซ้ำไปซ้ำมาวันละ 2-3 รอบแถมยังจ้องมองเธออยู่เป็นประจำซึ่งไม่นานรถคันนั้นก็ได้ขับผ่านมาเช่นเคยเจ้าของรถจ้องมองมาที่เธอและไม่ยอมขับเคลื่อนไปไหนถึงแม้จะจ่ายตังค์แล้วก็ตามจนกระทั่งต้องมีรถด้านหลังมากดดันบีบแตรไล่ชายคนนั้นก็ยอมขับรถไปแต่ก็ไปได้ไม่ไกลเขาได้จอดรถที่ข้างทางและเดินออกมาย่องช้าๆมาหามายาเธอรีบปิดหน้าต่างและบอกให้ดีนี่ที่อยู่ในสายโทรศัพท์นั้นแจ้งเตือนตำรวจให้ทีเนื่องจากชายผู้นี้มันช่างประหลาดพิกลถึงแม้เธอจะพยายามไม่เจรจาแต่มันก็เคาะกระจกจนเธอต้องเปิดไปคุยบอกว่ารีบไปไกลๆเราได้โทรแจ้งตำรวจแล้วแต่ชายผู้นั้นกลับไม่กลัวใดๆและถามเธอด้วยประโยคที่ว่าเธอชื่อจริงว่ารอฮายูใช่ไหมมายาก็ตอบว่าไม่เห็นป้ายหรือไงมันเขียนไว้ว่ามายาจะไปไหนก็ไปฉันไม่อยากคุยกับนายแต่ชายผู้นั้นกลับถามต่อว่าเธอมาจากหมู่บ้านฮาจอซารีในมันดีรายาใช่ไหมซึ่งมายาก็เลือกที่จะไม่ตอบเพราะเธอเองก็ไม่เคยได้ยินชื่อหมู่บ้านนั้นมาก่อนร่างกายของเธอสั่นระรัวเนื่องจากหวาดกลัวไม่อาจเดาทีท่าของชายแปลกหน้านี้ได้จนประโยคสุดท้ายที่เขาได้ถามว่าเธอเป็นลูกของกิโดโนวังโซใช่ไหมมายาก็ตอบว่าไม่รู้ไม่คุยด้วยแล้วและรีบปิดประตูและชายผู้นั้นก็เดินจากไปทำให้เธอโล่งใจยิ่งนักแต่เขากลับไม่ขึ้นรถนี้สิชายแปลกหน้าคว้าอาวุธออกมาจากรถเมื่อมายาได้เห็นดังนั้นเธอรู้ตัวทันทีว่านี่คือพิษภัยอันตรายเลยรีบหลบหนีวิ่งให้ไกลที่สุดดิ่งตรงกลับเข้าสู่ศูนย์กลางเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่ทันจะหนีไปไกล ชายผู้นั้นก็จับต้องเธอได้มันคิดจะเอาชีวิตเธอแต่โชคชะตาไม่อำนวยเนื่องจากตำรวจได้มาถึงพอดีแต่ชายประหลาดก็ได้ทำการฉีกกระชากกระโปรงเธอเปิดเผยให้เห็นรอยแผลเป็นเขาได้ทำการกรีดสะโพกเธอทำให้แผลเป็นเก่าได้เปิดขึ้นอีกครั้งตำรวจเจรจาให้เขาวางอาวุธอยู่นิ่งๆชายแปลกประหลาดยั้งมือและพูดจาประหลาดใจความว่าฉันแค่ไม่ต้องการให้สิ่งที่ครอบครัวเธอทิ้งเอาไว้ข้างหลังโปรดรับมันไปด้วยเถอะนะและชายผู้นั้นก็ได้ฟาดอาวุธใส่มายาเพียงชั่วพริบตากระสุนของตำรวจก็ได้ทำการวิสามัญชายที่บ้าคลั่งผู้นี้หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปไม่กี่วันมายาเลือกที่จะออกจากงานร่อนเร่ไปหางานใหม่หาสถานที่ที่ปลอดภัยนั่นก็คือตลาดในเมืองทำการค้าขายขายผ้าร่วมกับเพื่อนสนิทอย่างดีนี่ที่ออกมาจากงานพร้อมกันในระหว่างที่พักผ่อนหย่อนกายมายาเริ่มตั้งต้นชีวิตใหม่หาอาชีพที่มั่นคงและต้องขอโทษเพื่อนด้วยที่ต้องลากมาเสี่ยงซึ่งดีนี่ก็พร้อมอยู่เคียงข้างเธอแต่มายาก็ขอพักสักอาทิตย์หนึ่งเนื่องจากฉุกคิดกับสิ่งที่ชายแปลกประหลาดพูดเรื่องชื่อของเธอที่ถามไถ่ว่าชื่อรอฮายูใช่ไหมซึ่งเมื่อก่อนคุณป้าของเธอก็เรียกเธอแบบนั้นก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นมายาสิ่งที่ชายแปลกประหลาดได้กล่าวมันพอมีมูลความจริงอยู่บ้างมายาจะต้องสืบหาความจริงว่าชายคนนั้นต้องการอะไรจากเธอต้นตระกูลเธอเป็นแบบไหนตลอดชีวิตมายาไม่เคยรู้จักพ่อแม่เติบโตโดยมีป้าเลี้ยงมาร่องรอยของพ่อแม่มีแค่รูปภาพใบเดียวและเบื้องหลังของรูปภาพนั้นมันก็มีบ้านหลังใหญ่โตที่ดูหรูหราพอสมควรถ้านั่นเป็นบ้านของเธอแสดงว่าพ่อและแม่ต้องมีมรดกมหาศาลแค่บ้านหลังเดียวก็ขายได้หลายตังค์ไม่ใช่บ้านก็ที่ดินเธอที่ต้องการตั้งต้นชีวิตใหม่เลยไปอย่างพิกัดที่ชายแปลกหน้าได้กล่าวหมู่บ้านที่ชื่อว่าฮัจจอซาดีในมันดีราจาพรุ่งนี้เธอจะเดินทางไปที่นั่นซึ่งดีนี่เพื่อนสนิทก็ขอติดตัวไปด้วยเพื่อนร่วมทุกข์และร่วมสุขมีปัญหาก็ร่วมแก้แต่ระหว่างนั้นเองในขณะที่มายากำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำเธอกลับเห็นว่าบาดแผลของเธอนั้นเปิดขึ้นอีกครั้งและในช่องขาของเธอเองก็มีเศษกระดาษบางอย่างถูกฝังซ่อนเอาไว้เลยหยิบมันขึ้นมาดูอ่านไปก็ไม่เข้าใจน่าจะเป็นภาษาชวาโบราณเลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้และดีนี่ก็โผล่มาพอดีทำให้เธอพลั้งมือทิ้งกระดาษนั้นลงไปในโถส้วมจะหยิบก็รังเกียจกดทิ้งไปเลยละกันอย่างน้อยๆก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้วเมื่อเสร็จกิจในห้องน้ำเธอก็ออกไปตามหาเพื่อนที่รออยู่ด้านนอกแต่ดีนี่ไม่รู้ว่าหายไปไหนในตลาดยามวิกาลมันน่ากลัวชอบกลแถมยังมีคนแก่คอยเดินไปเดินมาหุ่นตุ๊กตาเด็กก็น่าสะพรึงก่อนที่มือปริศนาจะมาจับเธอจากด้านหลังเมื่อหันไปดูนั่นเป็นมือของดีนี่ทำให้เธอโล่งใจก่อนที่ทั้งสองจะเก็บสัมภาระและเดินทางโดยรถโดยสารบขส.
ดิ่งตรงไปที่ตจวณตอนนี้เวลา 1:00 นแล้วได้เวลาพักผ่อนแต่มายายังนอนไม่หลับการโดยสารเป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งมีคุณลุงด้านหลังได้มาทักถามว่าจะไปไหนชวนคุยอย่างเป็นมิตรจนมายาได้รับรู้ว่าลุงคนนี้เป็นอาจารย์สอนในมหาลัยในคาบวิชาฝรั่งเศสแถมลุงยังมีความสามารถด้านภาษาหลากหลายมายาเลยเอ่ยถามว่ารู้จักภาษาชวาหรือเปล่าลุงก็ตอบด้วยความภาคภูมิว่าเราจะเรียนรู้ภาษาอื่นทำไมตราบใดที่เรายังไม่รู้จักภาษาดั้งเดิมของตัวเองภาษาชวาเป็นภาษาเก่าแก่พื้นถิ่นของบ้านเราฉะไหนเล่าลุงจะไม่รู้มายาเลยเอารูปให้ลุงดูวันนี้อ่านว่าอะไรลุงถึงกับตาเบิกกว้างภาษาเหล่านี้มันทำให้เขาชงนใจเนื่องจากมันเป็นคาถาที่ช่วยปัดเป่าสิ่งเลวร้ายซึ่งมันเป็นศาสตร์มืดที่หาได้ยากในปัจจุบันคุณลุงยังอึ้งจนต้องเอนกายหลังจากที่เห็นคาถาที่ว่ามายาก็ไม่คิดรบกวนคุณลุงเลยมองไปที่หน้าต่างเห็นเด็ก3คนยืนเรียงรายก่อนที่รถจะขับผ่านไปและเด็ก3คนที่ว่าก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งบนเส้นทางด้านหน้าจนมายาต้องถามเพื่อนว่าเธอเห็นเหมือนฉันหรือเปล่าดีนี่ไม่คิดสนใจคนจะนอนจะไปคิดอะไรมากดึกๆแบบนี้เห็นอะไรก็อย่าทักซะละมันเป็นลางไม่ดีมายาพยายามข่มตาหลับให้ลงในค่ำคืนที่มืดมัวจนสุดท้ายก็มาถึงปลายทางในเมืองมันดีราจาเธอต้องหารถต่อเพื่อไปยังหมู่บ้านฮาจอซารีซึ่งการหารถไปในหมู่บ้านมันก็ลำบากที่นี่ธุรกันดารมีแค่รถม้าที่ให้บริการโชเฟอร์หลายคนก็ปฏิเสธเธอเนื่องจากไม่มีใครอยากไปที่นั่นจนเธอต้องเสนอค่าตอบแทนในราคาสูงจนมีโชเฟอร์ยอมพาไปซึ่งรถม้าที่ขับเคลื่อนระหว่างทางโชเฟอร์ก็พยายามชวนคุยไม่ต่างอะไรกับแท็กซี่บ้านเราจนทำให้รู้ว่าหมู่บ้านฮาจอซารีเป็นหมู่บ้านลึกลับธุรกันดารเส้นทางก็ยากลำบากและคนในหมู่บ้านไม่ค่อยติดต่อกับคนนอกหมู่บ้านเท่าไหร่เท่าที่รู้มีแค่กีซักตาดีผู้นำของหมู่บ้านที่จะออกมาทำธุระบ่อยๆเขาเป็นนักเชิดหนังที่ได้รับการยกย่องมีงานแสดงนอกหมู่บ้านประจำซึ่งบ่อยครั้งเขาจะออกเดินทางมาคนเดียวแล้วนี่พวกหนูจะไปทำอะไรที่นั่นล่ะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่ามายากับดีนี่ก็มองหน้ากันและเริ่มปั้นน้ำเป็นตัวโกหกไปว่าเป็นนักศึกษามาทำวิจัยเรื่องวัฒนธรรมการเชิดหนังอยากสัมภาษณ์กีซักตาดีชื่อเสียงของเขาเลื่องลือช่วยไปส่งที่บ้านของเขาหน่อยโชเฟอร์เมื่อเข้าใจก็รีบดิ่งตรงไปที่นั่นระหว่างทางรถม้าก็ได้ขับผ่านสุสานและข้างๆสุสานก็มีบ้านหลังใหญ่โตที่คล้ายกับในรูปของมายาทำให้รับรู้ว่าพวกเขามาถูกที่และถูกทางแต่บ้านก็รกร้างไม่มีใครอยู่ถามโชเฟอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของใคร และแล้วรถม้าก็มาถึงที่บ้านของกีซักตาดีเมื่อไปถามไทยและแจ้งเจตจำนงว่าจะมาทำวิจัยคนในบ้านก็ตอบว่ากีซักตาดีไม่อยู่เขาออกไปรับงานเชิดหนังพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ละกันนั่นทำให้มายาและดีนี่ต้องหาที่พักพิงก่อนในค่ำคืนนี้ซึ่งคงไม่มีที่ไหนที่เธอพอรู้จักนอกจากบ้านร้างหลังใหญ่โตที่มีแต่ความเปลี่ยวเหงาละอองฟุ้งลอยล่องอยู่ในอากาศโชคดีที่น้ำที่นี่ยังพอใช้การได้ถึงแม้จะเป็นระบบปั๊มก็ตามปั๊มไปแรกๆก็มีโคลนอยู่บ้างเมื่อปั๊มไปเรื่อยๆน้ำก็ใสสะอาดดีนี่แทบไม่ทันสังเกตถึงกระหม่อมทั้งสามที่หลบซ่อนอยู่ในอ่างอาบน้ำในส่วนของมายาเธอได้สำรวจบ้านจนเจออัลบั้มรูปมากมายแต่รูปทุกรูปไม่มีรูปเธอเลยมีแค่รูปพ่อกับแม่มันน่าแปลกไหมล่ะรูปเป็นร้อยแต่ไม่มีรูปเธอเลยสักอันอย่างกับว่าคนในบ้านหลังนี้พยายามปกปิดตัวตนเธออยู่ทันใดนั้นเองก็มีคนภายใต้ผ้าคลุมค่อยๆลอยละล่องมาและทักทายว่าทำอะไรอยู่มายาดีนี่กะแกล้งเพื่อนจนตกใจแต่เพื่อนจริงจังเรื่องรูปอยู่ไม่มีเวลามาเล่นบ้าๆและในจังหวะนั้นเองทั้งสองก็เหลือบมองเห็นว่าคนด้านนอกกำลังแห่งานศพกันอยู่มีคนตายเกิดขึ้นในวันนี้เมื่อพิธีกรรมชาวบ้านสำเร็จเรียบร้อยทั้งสองก็มาสำรวจสุสานเพราะว่ามายาอยากรู้ว่าหลุมฝังศพของพ่อและแม่เธออยู่ที่ใดและแล้วก็ได้เจอหลุมฝังศพที่ว่าเนื่องจากมันมีอักษรสลักอย่างชัดเจนมายาเลยสวดอวยพรต่อพระเจ้าขอให้พ่อและแม่ไปสู่ภพภูมิที่ดีและเมื่อสังเกตดูดีๆสุสานแห่งนี้มีป้ายศพเด็กวางอยู่เรียงรายทำไมมีศพเด็กมากขนาดนี้มันแปลกซะเหลือเกินบางคนอายุไม่ถึงวันเลยแท้ๆได้แต่คิดและก็สงสัยและเมื่อทั้งสองออกมาจากนอกสุสานและมองไปที่กำแพงก็เห็นว่ามันมีป้ายกำกับว่าเป็นสุสานของหมู่บ้านแต่เมื่อพลิกกระดานเปิดออกก็รับรู้ว่านี่มันเป็นเขตพื้นที่ของครอบครัวมายาคนในหมู่บ้านคงเกลียดเธอมากเลยใช้พื้นที่ส่วนตัวกลายเป็นที่ฝังศพของสาธารณะและทันใดนั้นเองทั้งสองก็สัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่ลอยล่องในอากาศเนื่องจากชาวบ้านจ้องมองพวกเธออย่างแปลกประหลาดเนื่องจากพวกเธอเป็นคนหน้าแปลกหรือเป็นคนแปลกหน้ากันแน่ค่ำคืนนั้นมายาและดินี่ก็ได้มาพักผ่อนหย่อนกายหลังจากที่เดินทางมาเนิ่นนานและในความมืดที่เงียบงันกลับมีเด็กบางคนโผล่ออกมาวิ่งไปมาในบ้านที่ใหญ่โตทำให้มายาสะดุ้งตื่นและบอกเพื่อนรักว่าเจออะไรแต่ดีนี่ขี้เศร้ามากไม่อยากลุกขึ้นมายาเลยต้องออกสำรวจด้วยตนเองว่าในบ้านหลังนี้มันมีอะไรแอบแฝงอยู่ตัดภาพมาที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านค่ำคืนนี้หญิงสาวท้องแก่กำลังจะคลอดลูกการคลอดเป็นไปอย่างราบรื่นแต่เมื่อเด็กออกมาดูโลกไม่ทันไรผู้ใหญ่บ้านอย่างกีซักตาดีก็ได้ขอลูกของชาวบ้านเพื่อตามการบางอย่างทำให้เสียงร้องอูแวะอูแวะของเด็กได้ดับมอดลงซึ่งพ่อและแม่ของเด็กก็ไม่ได้ขัดการกระทำของกีซักตาดีและแล้วในวันต่อมา เด็กคนนั้นก็ได้ถูกนำขึ้นเสลียงเพื่อพาไปที่สุสานกลายเป็นศพเด็กไปอีกรายซึ่งดีนี่กับมายาก็ได้แต่จ้องมองมีเด็กตายอีกแล้วหรอวันนี้ด้วยความสงสัยเลยตามไปดูที่สุสานเห็นพ่อและแม่ของเด็กลำราเด็กอย่างอาลัยเมื่อพิธีสำเร็จเรียบร้อยผู้ใหญ่บ้านอย่างกีซักตาดีก็ได้มาทักถามว่าพวกเธอใช่ไหมที่มาหาฉันที่บ้านต้องการอะไรล่ะมายาและดีนี่ก็เลยอ้างไปว่ามาขอทำวิจัยเรื่องการเชิดหนังสักหน่อยกีซักตาดีก็พูดจาอย่างเป็นกันเองถามไถ่อายุและชื่อเสียงเรียงนามก่อนจะบอกว่างั้นก็ไปที่บ้านผมสิที่นั่นผมพร้อมให้สัมภาษณ์เสมอซึ่งดีนี่กับมายาก็บอกว่าโอเคขอจัดการเรื่องส่วนตัวก่อนดีนี่กลับมาอาบน้ำอาบท่ามายาที่รอคิวใช้ห้องน้ำก็มาหาซื้อของกินซะหน่อยไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อคืนแล้วซึ่งณร้านค้าก็มีราตรีแม่ค้าผู้ใจดีที่ได้มากล่าวต้อนรับมายาอย่างเป็นกันเองตามภาษาคนในพื้นที่ตัดภาพมาที่ดีนี่หลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จก็มีคนมาเคาะประตูชาวบ้านเหล่านี้บอกว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของเราไม่อาจให้คุณใช้ที่นี่เป็นที่หลับนอนได้ตราบใดที่เจ้าของไม่อนุญาตซึ่งดีนี่ก็เอ่ยถามว่าใครล่ะที่เป็นเจ้าของชาวบ้านก็ตอบตามตรงว่าเจ้าของคือเศรษฐีเก่านามว่ากิโดโนวังโซแต่เขาตายไปแล้วกิโดโนวังโซมีทายาทอยู่และตอนนี้เอกสารบ้านทุกอย่างอยู่ที่กีซักตาดีผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่รักษาแทนให้ถ้าเกิดเจอลูกหลานของกิโดโนวังโซเมื่อไหร่ก็จะมอบให้ตามนั้นซึ่งดีนี่ก็ได้สวมรอยบอกว่าลูกสาวของกิโดโนวังโซชื่อรอฮยูใช่ไหมชาวบ้านก็ผงะเธอรู้ชื่อนี้ได้ยังไงดีนี่ก็บอกว่าฉันนี่แหละรอฮยูชาวบ้านก็ยินดีปรีดาบ้านหลังนี้จะได้มีเจ้าของซะดีแล้วคุณว่างไหมจะพาไปหากีซักตาดีเขาก็คงดีใจมากที่รอฮยูกลับมาถิ่นฐานบ้านเกิดทำไมรังเกียจให้ผมนำทางให้นะครับดีนี่ก็ไปกับกลุ่มชาวบ้านพวกนั้นหารู้ไหมว่านั่นเป็นกับดักหล่อลวงเธอเข้าไปในป่าและทำการฟาดหัวเธอจนเธอหมดสติไปและไม่นานมายาก็ได้กลับมาถึงที่บ้านหาตัวเพื่อนสนิทไม่เจอเรียกหายังไงก็ไม่มีใครตอบรับนั่นก็เพราะว่าตอนนี้ดีนี่กำลังถูกจับมัดอยู่กลางป่าหัวห้อยตรงเตงชาวบ้านและหัวหน้าหมู่บ้านอย่างกีซักตาดีก็ได้มาที่นี่เหมือนมีพิธีกรรมอะไรบางอย่างกีซักตาดีเลือกอาวุธเพื่อทำการลงมือแต่แล้วจังหวะนั่นเองกีดิสนีแม่ของกีซักตาดีก็ได้โผล่มากีซักตาดีดันชักช้าแม่เลยคว้ามีดจากลูกเฉือนคอดีนี่เพียงแค่ฉับเดียวก็ปลิดชีพแม่ได้บ่นว่ามัวชักช้าอะไรอยู่ในหมู่บ้านมีคนท้องกำลังจะคลอด2คนรีบทำลายคำสาปก่อนทุกอย่างมันจะสายเกินไปตัดภาพมาที่มายาเธอออกตามหาเพื่อนสนิทรอบหมู่บ้านก็ไม่เจอสิ่งใดเลยมาถามกีซักตาดีที่เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านซึ่งกีซักตาดีก็รับทราบแล้วบอกว่าจะแจ้งลูกน้องให้ออกตามหาอีกทีซึ่งนั่นก็เป็นการพูดโป้ปดเนื่องจากลูกน้องของเขากำลังหลั่งเลือดทำลายหลักฐานรวมถึงแม่ของเขาเองก็ได้ฉีดเนื้อหนังใครบางคนมาซักและตากแห้งก่อนจะไปขูดรีดเพื่อทำเป็นหุ่นละครต่อไป ในส่วนของมายาเธอตามหาเพื่อนจนค่ำคืนแต่ก็ยังไม่เจอร่องรอยจนค่ำคืนนั้นเธอได้ยินเสียงดนตรีดังมาจากในหมู่บ้านนั่นก็เพราะวันนี้มีงานเทศกาลมีการเชิดหนังเล่นละครซึ่งเธอก็ต้องไปดูเดี๋ยวชาวบ้านจะสงสัยว่าเธอไม่ได้มาเก็บข้อมูลทำวิจัยจริงซึ่งเธอก็หารู้ไม่ว่าหนังที่โยกไปมาและเคลื่อนไหวอยู่นั้นเป็นหนังของเพื่อนรักของเธอเมื่อการแสดงได้จบลงมายาก็ออกตามหาเพื่อนต่อจนพร่ำเพ้อและอ่อนแรงกลับมาพักกายต่อที่บ้านพยายามติดต่อหาดีนี่แต่ก็ไม่มีใครตอบรับจนทว่าจู่ๆมีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินผ่านมาบอกว่ามีคนจะคลอดลูกรีบตามมาดูสิซึ่งมายาก็ตามเด็กคนนั้นไปจนเจ้าหนูน้อยได้หายไปในความมืดและมายาก็ได้เห็นว่าในบ้านตรงหน้ามีคนกำลังคลอดลูกซึ่งเด็กที่ออกมาเรือนร่างไม่เหมือนคนปกติและแล้วกีซักตาดีผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้นำเด็กแรกคลอดไปถ่วงน้ำทิ้งเพื่อปิดชีวิตภาพเหตุการณ์ตรงหน้าเอาสักเธอตกใจและทำเสียงดังนั่นทำให้ชาวบ้านรีบออกมาดูโชคดีที่มีราตรีแม่ค้าในหมู่บ้านคอยช่วยเหลือและพาเธอหลบหนีมาซ่อนตัวที่บ้านของเธอมายามีคำถามมากมายจากภาพที่ได้เห็นเมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านฆ่าเด็กทำไมและทำไมเด็กแรกเกิดไม่เหมือนเด็กทั่วไปล่ะซึ่งราตรีก็ได้บอกเล่าว่ามันเป็นคำสาปประจำหมู่บ้านนี่คือสาเหตุที่หมู่บ้านนี้ไม่ค่อยติดต่อกับใครนั่นก็เพราะว่าเนิ่นนานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งนี้มีนักเชิดหนังชื่อดังนามว่ากิโรโนวังโซเป็นเจ้าของบ้านใหญ่โตที่มายาไปอิงอาศัยกิโรโนวังโซเป็นคนเชิดหนังที่เก่งกาจมากฝีมือไม่มีใครอาจเทียบได้และมีภรรยาที่สะสวยนามว่าเดซิต้าชายทุกคนต่างหมายปองเธอเป็นภรรยาแต่มีแค่กิโดโนวังโซเท่านั้นที่คว้าใจเธอได้เดซิตาสามารถขับร้องเสียงอันไพเราะออกมากิโดโนวังโซก็มีความสามารถในการเชิดหนังนานทำให้ทั้งสองร่ำรวยจากความสามารถที่ตนมีทั้งสองได้แต่งงานกันหลังจากนั้น2 ปีเดซิตาผู้เป็นภรรยาก็อยากมีลูกแต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีลูกสักทีจนแล้วจนรอดความพยายามนั้นก็ได้สำเร็จเดซิตาตั้งครรภ์ซึ่งกิโดโนวังโซผู้เป็นสามีก็ยินดีมากเขาจัดงานเฉลิมฉลองทุกสัปดาห์เชิดหนังให้กับภรรยาผู้เป็นที่รักได้ดูจนทว่าเด็กคนนั้นได้คลอดออกมางานรื่นเริงก็หายไปจากหมู่บ้านไม่มีใครเคยเห็นหน้าเด็กคนนั้นเลยบางก็ว่าเด็กคนนั้นไร้ใบหน้าไม่มีซึ่งเนื้อหนังบ้านที่เคยครื้นเครงก็ถูกปิดตัวลงทุกอย่างกลายเป็นปริศนาจนชาวบ้านต่างติฉินนินทาว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้นและผ่านไปไม่นานเด็กหญิงในหมู่บ้านอายุราว5 ขวบก็ได้หายตัวไป3 คนอย่างปริศนาไร้ซึ่งข้อมูลใดๆชาวบ้านต่างช่วยกันออกตามหาและแล้วเวลาผ่านล่วงเลยชาวบ้านก็ได้เห็นหน้าบุตรสาวของกิโดโนวังโซ นางมีชื่อว่ารอฮยูถึงแม้ชาวบ้านจะสงสัยมากมายเช่นไรก็ไม่มีใครกล้าไปถามเขาตรงๆบางก็คิดว่ากิโดโนวังโซทำสัญญากับปีศาจเพื่อปกป้องลูกสาวจนแล้วในวันหนึ่งการเชิดหนังของกิโดโนวังโซก็กลับมาหลังจากที่หายไปหลายปีทว่าในค่ำคืนนั้นเองกิโดโนวังโซกลับเชื่อและฆ่าฟันทุกคนที่อยู่ในงานชาวบ้านหลายคนหนีเอาตัวรอดไม่คาดคิดว่ากิโดโนวังโซจะทำอย่างนี้บางก็คิดว่านี่เป็นอาถรรพ์ของปีศาจและหลังจากนั้นเด็กที่เกิดมาในหมู่บ้านก็ไม่เคยมีใครมีเนื้อหนังออกมาเลยเป็นร่างที่ไร้ซึ่งหนังนี่คงเป็นอาถรรพ์ที่รอให้บุตรหลานของกิโดโนวังโซหรือผู้หญิงที่มีชื่อว่ารอฮยูมาแก้ไขทำให้สังเวยชีวิตของรอฮยูคำสาปนี้ก็คงจะอยู่สืบต่อไปในขณะที่มายากับราตรีกำลังพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลอยู่นั้นกีดิสนีย์แม่ของกีซักตาดีก็กำลังไล่รำเพื่อทำพิธีแก้คำสาปให้กับหมู่บ้านแห่งนี้เธอพยายามสุดขีดสุดความสามารถติดต่อสื่อสารกับซาตานเพื่อสังเวยเนื้อหนังของรอฮยูหารู้ไหมว่านั่นผิดตัวดีนี่ที่พวกเขาได้เข็นฆ่าไม่ใช่รอฮยูอย่างที่พวกเขาคิดซึ่งแน่นอนพิธีกรรมไม่สำฤทธิ์ผลนั่นทำให้แม่เฒ่าผู้มีวิชาอาคมรู้เลยว่าเราจับมาผิดตัวตัดภาพมาที่มายาและราตรีราตรีเป็นคนรุ่นใหม่ไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์การสังเวยคนให้กับปีศาจมันยิ่งสร้างกรรมมากกว่ามันต้องมีวิธีอื่นในการล้างคำสาปซึ่งเธอก็เชื่อดังนั้นมาโดยตลอดราตรีเดินเข้าไปในครัวไปจัดเตรียมอาหารให้กับมายาซึ่งนั่นทำให้มายาเห็นถึงรูปผู้ชายที่แขวนอยู่บนผนังนั่นเป็นรูปชายแปลกประหลาดที่ไล่ฆ่าฟันเธอบนทางด่วนซึ่งนั่นก็เป็นสามีของราตรีและราตรีตอนนี้ก็ตั้งครรภ์อยู่ด้วยตัดภาพมาที่กลุ่มชาวบ้านหลังจากที่รับรู้ว่าจับผิดตัวพวกเขาก็รวมพลจัดทัพเพื่อตามหามายาพอรู้แล้วว่ามายาคือรอให้อยู่ตัวจริงการค้นหาได้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านรวมถึงบ้านของราตรีด้วยถ้าไม่มีราตรีคอยช่วยเหลือมายาจำต้องถูกจับเป็นแน่แท้มายาเห็นท่าไม่ดีเลยโทรแจ้งตำรวจในขณะที่ตำรวจกำลังเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านราตรีก็นำทางมายามายังหน้าทางเข้าของหมู่บ้านจะได้เจอกับตำรวจและส่งเธอไปสู่ความปลอดภัยโดยที่ตำรวจก็หารู้ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เขาจ้างมานั้นเป็นคนของหมู่บ้านลูกน้องดีๆของกีซักดาดีนี่เองซึ่งตำรวจคนเดียวก็หาช่วยอะไรไม่ได้มายาไม่อาจเป็นภาระของราตรีต่อไปเธอเลยขอเอาตัวรอดคนเดียววิ่งหนีไปตามเส้นทางหวังว่าจะเจอคนที่คอยให้ความช่วยเหลือและได้เจอเข้ากับรถกระบะคันหนึ่งที่ขับมาพอดีเธอเลยบอกรถเพื่อขึ้นไปแต่ทว่าระหว่างการเดินทางอยู่นั้นจู่ๆคนขับรถก็มองเห็นมายาเป็นปีศาจที่กำลังกลายร่างหญิงสาวที่ไร้ซึ่งเนื้อหนังโดนผีหลอกอย่างตกใจและเสียหลักรถพลิกคว่ำพุ่งชนต้นไม้อย่างจังมายาได้แต่ร่อนเร่ออกมาจากรถโดยตนก็ไม่ทราบสาเหตุว่าคนขับเป็นอะไร ในจังหวะที่เธอโซซัดโซเซอยู่นั้นจู่ๆก็มีเด็กสาว3คนดิ่งตรงมาหาเธอทำให้เธอเห็นภาพบางอย่างนิมิตมากมายหลั่งไหลเข้าสู่สมองภาพจำเหตุการณ์ในอดีตเรื่องราวของพ่อเธอกิโดโนวังโซที่มีแม่เป็นเดซิตาพ่อผิดหวังมากที่ตนไม่อาจมีลูกได้เพราะร่างกายตนไม่แข็งแรงพอเดซิตาผู้เป็นแม่เลยหันเหไปมองชายอื่นซึ่งเป็นคนใช้ในบ้านนั่นคือกีซักตาดีที่ยังเยาว์วัยกีซักตาดีก็ช่วยปั๊มให้จนเกิดตั้งครรภ์ซึ่งตลอดเรื่องราวผู้เป็นแม่กีซักตาดีก็รับรู้เหตุการณ์ทุกอย่างเลยใช้มนต์ดำต้องคุณไสยเพื่อให้กีซักตาดีลูกชายของตนรอดพ้นภัยและเมื่อเด็กคลอดออกมาอย่างที่ทุกคนทราบกันรอฮายูแรกเกิดไม่มีซึ่งเนื้อหนังนานทำให้กุเดโนวังโซที่เข้าใจว่ารอฮายูเป็นลูกสาวของตนได้ทำการปลิดชีวิตเด็กสาวในหมู่บ้านถึง3คนเพื่อทำพิธีบูชาปีศาจซาตานและนำเนื้อหนังเหล่านั้นทำเป็นหุ่นเชิดเพื่อสังเวยเพื่อรักษาอาการลูกสาวตนการที่กิโดโนวังโซทำอย่างนั้นทำให้ร่างกายของเขาอ่อนแอเข้าสู่ศาสตร์มืดจนเขาแทบจะคลั่งแต่แท้จริงแล้วเขายังคงสติได้อยู่เหตุการณ์วุ่นวายการฆ่าอย่างเลือดเย็นไม่ใช่ฝีมือของกิโดโนวังโซแต่เป็นเพราะกีซักตาดีที่เป็นคนจัดฉากทุกอย่างและโบยความผิดให้กับกิโดโนวังโซภาพนิมิตที่มาจากเด็กทั้ง3ทำให้มายาได้รับรู้ว่าวิธีการแก้คำสาปมันช่างง่ายนิดเดียวนั่นคือการเอาเนื้อหนังของเด็กทั้ง3ที่ยังอยู่ในหุ่นเชิดไปฝังอยู่ในหลุมเดียวกันเพื่อให้ทั้ง3ไปสู่สุคติและเด็กทั้ง3จะช่วยกันปลดปล่อยความสาปที่ครอบงำหมู่บ้านนี้อยู่พวกเธอไม่ได้เครียดแค้นรอฮายูแต่เธอต้องการให้รอฮายูหรือมายาช่วยเหลือไปสู่สุคติก็เท่านั้นถือว่าเป็นผีที่มีเหตุผลรู้จักต่อรองในขณะที่มายาสลึมสลืออยู่นั้นก็เป็นอีกครั้งที่ราตรีมาช่วยเหลือราตรีได้พาเธอเข้าไปในป่าลึกเพื่อไปยังบ้านหลังหนึ่งที่มีคนอาศัยอยู่เป็นคนคนเดียวที่ต้องคำสาปและไม่โดนจับถ่วงน้ำตายนั่นคือตอแลที่อยู่ในสภาพร่อแร่เป็นวัยรุ่นที่ไร้ซึ่งเนื้อหนังดูแลตัวเองก็ไม่ได้มีแต่ราตรีคอยมาป้อนข้าวป้อนน้ำให้ระหว่างที่อยู่ที่นี่มายาก็เข้าใจเลยว่าคำสาปที่เกิดขึ้นมันมีผลเสียมากแค่ไหนเธอเลยไม่คิดหนีอีกต่อไปรีบหาทางแก้เพื่อล้างมลทินให้กับตระกูลตนลับลอบไปในบ้านของกีซักตาดีเพื่อเอาหุ่นเชิดหรือหนังของเด็กทั้ง3ก่อนจะนำพาสิ่งเหล่านั้นมาฝังกลบดินณหลุมศพเดียวกันนั่นทำให้ผีทั้ง3ตนมีรอยยิ้มและจากลาไปพร้อมคำสาปที่เลือนหายมายาไม่คิดหนีอีกต่อไปและแล้วไม่นานแม่เฒ่าและหัวหน้าหมู่บ้านอย่างกีซักตาดีก็จับตัวเธอได้ไม่ทันที่เธอจะเจรจาก็โดนฟาดจนหมดสติเธอกำลังห้อยตรงเตงอยู่กลางอากาศมายาเลยบอกกับกีซักตาดีเรื่องความจริงทั้งหมดทั้งมวลว่าเธอนั้นเป็นลูกสาวของคุณกับคุณแม่เดซิตาไม่ใช่ลูกสาวของกิโดโนวังโซ แท้จริงแล้วกิเดโนวังโซเป็นหมันไม่อาจมีลูกได้และการที่กีซักตาดีไปมีอะไรกับแม่ของเธอนั่นก็แปลว่ากีซักตาดีเป็นพ่อของเธอนี่เองและการที่กีซักตาดีจำเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าแม่เฒ่าทำคุณใส่ใส่เขาให้ลืมเรื่องราวทุกสิ่งแม่เฒ่าก็บอกให้มายาหุบปากลูกจะฟังมันหรือฟังแม่เอาดีๆกีซักตาดีลงมือฆ่ามันซะคำสาปจะได้หมดไปกีซักตาดีเลือกมองผู้เป็นแม่และเอ่ยปากว่าผมไม่มีทางฆ่าลูกของตัวเองแม่เฒ่าเลยให้กีซักตาดีเลือกว่าจะเลือกลูกสาวมึงหรือจะเลือกผู้เป็นแม่เอาดีๆเองจะเชื่อใครกีซักตาดีแม่ที่เลี้ยงดูเองหรือเด็กสาวที่ไหนไม่รู้ที่พูดจามั่วซั่วและแล้วทันใดนั้นเองราตรีก็ได้โผล่มาบอกว่าลูกของตนคลอดออกมาอย่างปลอดภัยและคำสาปก็ได้หายไปนั่นช่วยยืนยันให้เห็นว่าสิ่งที่มายาพูดนั้นเป็นความจริงและแม่เฒ่าก็เป็นคนโกหกแต่แล้วแม่เฒ่าก็ยังยืนกรานว่าจะฆ่ามายาทิ้งซะซึ่งแน่นอนกีซักตาดีเมื่อรู้ว่ามายาเป็นลูกก็ไม่อาจให้แม่ของตนฆ่าลูกสาวได้อย่างง่ายๆและอยากให้แม่รับรู้ถึงความรู้สึกของคนเป็นพ่อแม่ว่าการสูญเสียลูกนั้นเป็นอย่างไรเลยใช้มีดในมือแม่ปาดคอตัวเองอย่างช้าๆปลิดชีวิตอย่างง่ายดายเพื่อลาโลกนี้หลังจากที่ฆ่าเด็กและทำกรรมมาเนิ่นนานเขาคือผู้เสียสละอย่างแท้จริงกีดิสนีเมื่อเห็นว่ากีซักตาดีลูกชายของตนนอนแน่นิ่งด้วยความอาลัยในลูกชายเขาเลยขอตายตามไปด้วยมีดเล่มเดียวกันในขณะที่ทุกคนสับสนและมึนงงชาวบ้านต่างตาตรึงกับเด็กแรกเกิดที่มีเนื้อหนังราตรีก็ได้มาช่วยมายาซึ่งมายาก็สับตีนแตกหนีออกไปจากหมู่บ้านอาถรรพ์แห่งนี้โดยไม่สนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและแล้วเมื่อเวลาผ่านไป1 ปีหมู่บ้านแห่งนี้ไร้ซึ่งอาถรรพ์เด็กไร้ซึ่งเนื้อหนังแต่ละบ้านก็ต่างมีลูกและคลอดออกมาอย่างผาสุกโดยที่หารู้ไม่ว่าเด็กแรกเกิดยังมีปอบที่คอยตามกินซึ่งนั่นคือผีร้ายที่อยู่ในคราบกีดิสนีและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.7 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย